ขอสวัสดีท่านที่กำลังเตรียมสอบทนายความครับไม่ว่าจะเป็นภาคทฤษฎีภาคปฏิบัตินะครับหรือว่าในส่วนของสำนักงานหนึ่งปีนะครับ วันนี้แนวข้อสอบปรนัยสำหรับเตรียมสอบทนายความครับผมทำเป็นตอนที่สองแล้วนะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมตอนที่หนึ่งก็สามารถกลับไปรับชมได้ที่ช่อง PICHET LAWYER นะครับก็ฝากกลับไปติดตามด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับวันนี้ผมทำมาทั้งหมดห้าข้อนะครับ เป็นแนวข้อสอบแล้วก็มีความรู้ไปหาคำตอบพร้อมๆกันแล้วก็จะมา เฉลยตอนท้ายนะครับ ก็ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับก็ไปรับชมกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ในการฟ้องคดีแพ่งตามหลักละเมิดทางสิ่งแวดล้อมนะครับมีอายุความกี่ปีนะครับข้อหนึ่ง สิบปีข้อสอง ห้าปีข้อสาม เจ็ดปีแล้วก็ข้อสี่นะครับหนึ่งปีนะครับ ก็ คดีสิ่งแวดล้อมนะครับในศาลยุติธรรมนะครับหมายถึงคดีแพ่งหรือคดีอาญาที่มีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับอีกทั้งยังมีผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนจำนวนมากนะครับซึ่งการกระทำความผิดในลักษณะนี้ครับก็จะคล้ายคลึงกับการกระทำละเมิดนะครับกล่าวคือมีการกระทำของบุคคลนะครับเป็น องค์ประกอบสำคัญในการกระทำความผิดนะครับแล้วก็เมื่อเกิดคดีสิ่งแวดล้อมขึ้นนะครับ กฎหมายที่จะนำมาพิจารณาตัดสินคดีก็คือกฎหมายสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ ครับก็ อายุความนะครับในการนำคดีมาฟ้องต่อศาลนะครับในคดีสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็มีกฎหมายหลายฉบับนะครับที่ใช้บังคับนะครับซึ่งแต่ละฉบับจะมีการกำหนดอายุความที่แตกต่างกันนะครับ หรือถ้าไม่ได้กำหนดอายุความไว้นะครับก็ให้นำเอาอายุความสิบปีนะครับตามประมวลกฎหมายไอ้แพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบ มาใช้บังคับนะครับก็ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมพอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับ ก็สำหรับคำตอบ เฉลยในข้อนี้ครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่หนึ่งนะครับอายุความสิบปีนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบ ครับ ข้อที่สองนะครับทนายความต้องคำพิพากษาในคดีอาญาถึงที่สุดให้จำคุกครับ และอยู่ในระหว่างจำคุก ศาลซึ่งอ่านคำพิพากษามีหนังสือแจ้งมายังประธานมัญญาติทนายความนะครับเมื่อได้รับแจ้งแล้วประธานมัญญาติทนายความจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็เสนอนายกสภาทนายความเพื่อให้ลบชื่อ ข้อที่สองนะครับทำการลบชื่อทนายความผู้นั้นออกจากทะเบียนทนายความเลยนะครับข้อที่สามเสนอคณะกรรมการมัญญาติทนายความเพื่อมีคำสั่งลบชื่อนะครับ ข้อที่สี่นะครับแจ้งต่อศาลว่าประธานมัญญาติทนายความไม่มีอำนาจพิจารณาครับ มาดูพรบทนายความปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กันนะครับ มาตรา หกสิบเก้า นะครับ เมื่อทนายความผู้ใดต้องรับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ เว้นแต่ในการในการกระทำความผิดได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษนะครับ ให้ศาลชั้นต้นที่อ่านคำพิพากษาถึงที่สุดนั้นนะครับ มีหนังสือแจ้งการต้องโทษจำคุกของทนายความผู้นั้นนะครับ ให้ประธานกรรมการมัญญาทนายความทราบนะครับ เมื่อได้รับแจ้งหนังสือตามวรรคหนึ่งแล้วนะครับ ให้ประธานกรรมการมัญญาทนายความนะครับเสนอเรื่องให้คณะกรรมการมัญญาทนายความสั่งลบชื่อทนายความผู้นั้นนะครับ ออกจากทะเบียนทนายความนะครับ แต่คณะกรรมการมัญญาทนายความจะไม่สั่งลบชื่อทนายความผู้นั้นออกจากทะเบียนทนายความก็ได้นะครับ หากพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำความผิดของทนายความผู้นั้นนะครับ ไม่เป็นการกระทำที่ชั่วร้าย ไม่เป็นการกระทำที่แสดงให้เห็นว่าทนายความผู้นั้นไม่น่าไว้วางใจในความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ แล้วก็ไม่เป็นการกระทำที่เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ ศักดิ์ศรีแห่งความแห่งวิชาชีพทนายความนะครับ ก็ถ้ามีคำสั่งไม่ลบชื่อทนายความผู้นั้นนะครับ ออกจากทะเบียนทนายความตามวรรคสองนะครับ ก็ต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบนะครับ ไม่น้อยกว่า สองในสาม ของจำนวนคณะกรรมการทั้งหมดของคณะกรรมการมัญญาทนายความนะครับ ก็คำสั่งลบ ชื่อหรือไม่ลบชื่อทนายความออกจากทะเบียนทนายความตามวรรคสองนะครับ <coughs> ให้ประธานกรรมการมัญญาทนายความนะครับจ้องแจ้งต่อนายกนะครับ ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่มีคำสั่งนะครับ แล้วก็ให้คณะกรรมการทำการพิจารณาและจะสั่งยืนหรือกลับคำสั่งของคณะกรรมการมัญญาทนายความก็ได้นะครับ มาตรา เจ็ดสิบ นะครับ เมื่อมีคำสั่งถึงที่สุดลงโทษทนายความที่ประพฤติผิดมัญญาทนายความ หรือมีคำสั่งลบชื่อทนายความออกจากทะเบียนทนายความนะครับ ให้นายทะเบียนทนายความจดแจ้งคำสั่งนั้นไว้ในทะเบียนทนายความ แล้วก็แจ้งคำสั่งนั้นให้ทนายความผู้ถูกกล่าวหา และก็แจ้งผู้กล่าวหาทราบด้วยนะครับ ในกรณีที่คำสั่งตามวรรคหนึ่งนะครับ เป็นคำสั่งห้ามทำการเป็นทนายความหรือคำสั่งลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ให้นายทะเบียนทนายความต้องแจ้งคำสั่งนั้นให้ศาลทั่วราชอาณาจักรนะครับ แล้วก็ เนติบัณฑิตยสภาทราบด้วยนะครับ มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ บุคคลที่ถูกลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความนะครับ จะขอจดทะเบียนและรับใบอนุญาตอีกมิได้นะครับ เว้นแต่นะครับ ข้อยกเว้นนะครับ ตั้งแต่เวลาได้ผ่านพ้นไปแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะครับ นับแต่วันที่ถูกลบชื่อก็คือ ถูกลบชื่อไปแล้ว ห้า ปีก็สามารถมาขอ จดทะเบียนเป็นทนายความอีกได้นะครับ อันนี้จะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่คณะกรรมการเขาพิจารณานะครับ ครับ ก็ คำตอบที่ถูกต้องข้อนี้นะครับ ทนายความที่ถูกจำคุกในคดีอาญาครับ โทษถึงที่สุดแล้วก็ก็คือ ประธานกรรมการมัญญาทนายความครับ ก็ต้องเสนอคณะกรรมการมัญญาทนายความนะครับ เพื่อมีคำสั่งให้ลบชื่อนะครับ คำตอบที่ถูกก็คือช้อยที่สามครับ ข้อที่สามนะครับทนายความที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งหรือข้อบังคับของคณะกรรมการสภาทนายความครับถือว่าประพฤติผิดมรรยาททนายความหรือไม่นะครับข้อที่หนึ่งไม่เป็นความผิดเพราะไม่เกี่ยวกับความประพฤติของทนายความนะครับข้อที่สอง ไม่เป็นความผิดเพราะไม่ได้ทำให้ลูกความเสียหายนะครับข้อที่สามเป็นความผิดเพราะไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชาครับข้อที่สี่เป็นความผิดตามข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมรรยาททนายความนะครับ ก็มาดูพระราชบัญญัติทนายความพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดกันนะครับอยู่ในหมวดที่หกนะครับมรรยาททนายความ ในมาตราห้าสิบเอ็ดนะครับทนายความต้องประพฤติตนตามข้อบังคับว่าด้วยมรรยาททนายความ การกำหนดมรรยาททนายความครับให้สภาทนายความตรานะครับเป็นข้อบังคับครับ ทนายความผู้ใดนะครับฝ่าฝืนหรือไม่บังคับไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับที่สภาทนายความตราขึ้นตามวรรคหนึ่งนะครับ ให้ถือว่าทนายความผู้นั้นประพฤติผิดมรรยาททนายความนะครับ มาดูมาตราห้าสิบสองครับ โทษของการผิดมรรยาททนายความนะครับก็มาตราห้าสิบสองครับโทษผิดมรรยาททนายความมีทั้งหมดอยู่สามสถานนะครับก็คือข้อหนึ่งภาคทัณฑ์นะครับข้อที่สองก็คือทำ ห้ามทำการเป็นทนายความมีกำหนดไม่เกินสามปีนะครับก็ไม่เกินสามปีเนี่ยจะกำหนดหนึ่งปีหรือสองปีก็ได้นะครับ ข้อที่สามนะครับลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความนะครับ ก็ในกรณีประพฤติผิดมรรยาททนายความเล็กน้อยนะครับเป็นความผิดครั้งแรกถ้าผู้มีอำนาจสั่งลงโทษตามมาตราหกสิบหกมาตราหกสิบเจ็ดหรือมาตราหกสิบแปดนะครับแล้วแต่กรณีเห็นว่า มีเหตุอันควรงดโทษนะครับจะงดโทษให้โดยว่ากล่าวตักเตือนหรือให้ทำทันบนเป็นหนังสือไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก็ข้อนี้นะครับทนายความที่ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการสภาทนายความนั้นก็ถือว่า เป็นความผิดนะครับตามข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมรรยาททนายความนะครับช้อยที่ถูกต้องก็คือช้อยที่สี่นะครับ ข้อสี่ คดีภาษีอากรที่มีการชี้สองสถานนะครับจะต้องยื่นบัญชีระบุพยานต่อศาลภาษีอากรกลางภายในระยะเวลาเท่าใดนะครับข้อที่หนึ่งนะครับยื่นก่อนวันชี้สองสถานไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน ข้อสองครับยื่นก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่าสิบห้าวัน ข้อที่สามนะครับยื่นก่อนวันชี้สองสถานไม่น้อยกว่าสามสิบวันข้อที่สี่ยื่นก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน ก็การยื่นคำฟ้องคดีภาษีอากรนะครับก็โจทก์สามารถเลือกยื่นฟ้อง คดีภาษีอากรต่อศาลใดศาลหนึ่งในกรณีดังต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ยื่นต่อศาลภาษีอากรกลางโดยตรงครับในกรณีนี้นะครับกไก่ กรณีศาลภาษีอากรกลางจังหวัดนะครับยังไม่ได้จัดตั้งขึ้นนะครับ ศาลภาษีอากรกลางมีเขตอำนาจทั่วราชอาณาจักรนะครับโจทยื่นคำฟ้องได้โดยตรงต่อศาลภาษีอากรกลางครับ <coughs> ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพครับโดยไม่จำเป็นต้องยื่น ต่อศาลจังหวัดที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลนั้นก็ได้นะครับ หรือว่าข้อขอไข่นะครับ ในกรณีที่เกิดขึ้นในกรุงเทพนะครับ มหานคร จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนครปฐม นนทบุรี และก็ปทุมธานีนะครับ โจทก์ต้องยื่นคำฟ้องต่อศาลภาษีอากรกลางเพียงแห่งเดียวเท่านั้นนะครับ จะยื่นต่อศาลจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในหกจังหวัดที่กล่าวมานี้ไม่ได้นะครับ ข้อที่สองนะครับ ยื่นต่อศาลจังหวัดที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลนะครับ ในกรณีที่ศาลภาษีอากรกลางจังหวัดยังไม่ได้เปิดทำการขึ้นในท้องที่ใดนะครับ โจทก์จะยื่นคำฟ้อง ต่อศาลจังหวัดแห่งท้องที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลนั้น หรือจะยื่นฟ้องต่อศาลภาษีอากรกลางก็ได้นะครับ เว้นแต่จังหวัดตามข้อหนึ่งขอไข่นะครับ ก็คือจังหวัดกรุงเทพสมุทรปราการ แล้วก็ สมุทรสาครนครปฐมนนทบุรี แล้วก็ปทุมธานีนะครับ ก็ จังหวัดเหล่านี้ครับต้องยื่นต่อภาษีศาลภาษีอากรกลางเท่านั้นนะครับ การชี้สองสถานนะครับจะอยู่ในข้อกำหนดภาษีอากรนี่ข้อที่หมวดสาม ข้อที่สิบสี่นะครับ คดีที่โจทยื่นคำฟ้องต่อศาลจังหวัดนะครับ เพื่อเมื่อศาลภาษีอากรกลางกำหนดว่าจะมีการชี้สองสถานหรือไม่แล้วนะครับ ก็ให้แจ้งวันนัดชี้สองสถาน หรือวันนัดสืบพยานครับ แล้วแต่กรณีให้ศาลจังหวัดทราบนะครับ เพื่อแจ้งให้คู่ความทราบต่อไปนะครับ หากศาลภาษีอากรกลางแจ้งให้คู่ความทราบโดยตรงครับ ก็ให้แจ้งศาลจังหวัดทราบด้วยนะครับ ข้อสิบห้านะครับ ในกรณีที่มีการชี้สองสถานนะครับ เมื่อคู่ความฝ่ายใดมีความจำนงที่จะอ้างอิงเอกสารฉบับฉบับใดฉบับหนึ่งหรือคำเบิกความของพยานคนใดนะครับ หรือมีความจำนงที่จะให้ศาลตรวจสอบบุคคล วัตถุสถานที่ หรืออ้างอิงความเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ศาลตั้งนะครับ เพื่อเป็นพยานหลักฐานสนับสนุนข้ออ้างหรือข้อเถียงของตนนะครับ ก็ ให้คู่ความฝ่ายนั้นครับยื่นต่อศาลก่อนวันชี้สองสถานไม่น้อยกว่าสามสิบวันนะครับจำไว้นะครับต้องยื่น ก่อนวันชี้สองสถานไม่น้อยกว่าสามสิบวันนะครับ ซึ่งบัญชีระบุพยานโดยการแสดงเอกสารหรือสภาพของเอกสารที่อ้างและรายชื่อที่อยู่ของบุคคล ซึ่งคู่ความฝ่ายนั้นระบุอ้างเป็นพยาน หรือคำขอให้ศาลไปตรวจ หรือขอให้ตั้งผู้เชี่ยวชาญแล้วแต่กรณีนะครับ พร้อมทั้งสำเนาบัญชีระบุพยานดังกล่าวนะครับ ในจำนวนที่เพียงพอนะครับ เพื่อให้คู่ความอีกฝ่าย ฝ่ายอื่นหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ มารับไปโดยทางเจ้าพนักงานศาลนะครับ ส่วน ในกรณีที่ไม่มีการชี้สองสถานนะครับ ก็ให้ยื่นบัญชีระบุพยานนะครับ พร้อมทั้งสำเนาตามความวรรคหนึ่งก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่าเจ็ดวันนะครับ ถ้าไม่มีการชี้สองสถานก็ต้องยื่นก่อน ไม่น้อยกว่าเจ็ดวันนะครับ ก็ เมื่อเวลาเวลาการยื่น ระบุพยานตามวรรคหนึ่งและวรรคสองครับแล้วแต่กรณีได้สิ้นสุดลงนะครับก็หากจะต้องการจะยื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับก็คู่ความดังกล่าวอาจยื่นคำร้องพร้อมทั้งบัญชีระบุพยานและสำเนาในจำนวนที่เพียงพอไม่ว่าเวลาใดนะครับ ก่อนพิพากษาคดีนะครับก็ต้องยื่นก่อนมีคำพิพากษาคดีนะครับถ้าหากว่าท่านจะ ยื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ต้องแจ้งเหตุจำเป็นเหตุ ที่จำเป็นต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติมให้ศาลทราบด้วยนะครับ ครับก็คดีภาษีอากรที่มีการชี้สองสถานนะครับก็ต้องยื่น บัญชีระบุพยานต่อศาลภาษีอากรกลางภายใน วันก่อนวันชี้สองสถานไม่น้อยกว่าสามสิบวันนะครับช้อยที่ถูกต้องก็คือข้อที่สามนะครับ ข้อห้านะครับกรณีเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำความผิดมูลฐานทุจริตและมีความผิดฐานฟอกเงินอยู่ในอำนาจพิจารณาคดีของศาลใดนะครับข้อที่หนึ่งศาลปกครอง ข้อที่สองศาลอาญาข้อที่สามศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบข้อที่สี่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ไปดูกันนะครับว่าอยู่ในข้อไหนนะครับ ก็อำนาจ อำนาจพิจารณาพิพากษาคดีตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับข้อหนึ่ง คดีอาญาที่ฟ้องให้ลงโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะครับหรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมตามประมวลกฎหมายอาญานะครับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือทุจริตต่อหน้าที่ตามกฎหมายอื่นหรือความผิดอันเกี่ยวเนื่องมาจากการประพฤติมิชอบนะครับ ข้อที่สองนะครับคดีอาญาที่ได้ฟ้องให้ลงโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือบุคคลที่กระทำความผิดฐานฟอกเงินนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับความผิดตามข้อหนึ่งนะครับ หรือกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ กฎหมายว่าด้วยการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ หรือกฎหมายอื่นที่มีวัตถุประสงค์ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือประพฤติมิชอบนะครับ ข้อที่สามนะครับคดีอาญาที่ฟ้องให้ลงโทษบุคคลในความผิดที่เกี่ยวกับการเรียกรับยอมจะรับหรือให้ ขอให้รับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด หรือการใช้กำลังประทุษร้ายประทุษร้ายนะครับขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือใช้อิทธิพลเพื่อจูงใจหรือข่มขืนใจให้เจ้าหน้าที่รัฐกระทำการไม่กระทำการหรือประวิงการกระทำการใดตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่นนะครับ ข้อสี่นะครับคดีอาญาที่ฟ้องให้ลงโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือบุคคลตามกฎหมายที่กำหนดให้เป็นคดีทุจริต ทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับ ข้อห้านะครับคดีอาญาที่ฟ้องให้ลงโทษบุคคลที่ร่วมกระทำความผิดกับเจ้าหน้าที่ของรัฐครับหรือบุคคลตามข้อหนึ่งถึงข้อสี่ไม่ว่าในฐานะตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนหรือผู้สมคบ ข้อที่หกนะครับ คดีเกี่ยวกับการจงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินนะครับและก็เอกสารประกอบ หรือจงใจยื่นบัญชีและเอกสารดังกล่าวด้วยข้อความอันเป็นเท็จนะครับหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับคดีร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินนะครับเพราะเหตุร่ำรวยผิดปกติ หรือมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกตินะครับ ข้อที่แปดก็กรณีที่มีการขอให้ศาลดำเนินกระบวนการพิจารณาอย่างหนึ่งอย่างใดก่อนยื่นฟ้องหรือยื่นคำร้องตามข้อหนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับ <coughs> ก็ ข้อที่ห้านะครับก็คำตอบก็คือ ช้อยที่สามนะครับ เจ้าที่รัฐที่กระทำความผิดฐานทุจริตและก็ฟอกเงินต้อง พิจารณาของอยู่ในอำนาจพิจารณาของศาล คดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับ ครับก็ หวังว่าทุกท่าน ที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะได้ ติดตามผลงานผมต่อไปนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง PICHET LAWYER ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ คลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับผม